NEVLAND สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของตะวันนะครับ เดี๋ยววันนี้ตะวันจะพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปซื้อของเล่นกันครับผม แอบ spoil ว่าเราจะไปสุ่ม art toy กันด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ เราถึงสยามแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตรงตู้กันก่อนเลย ทุกคนครับตอนนี้เราเปลี่ยนแผนเราจะไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปสุ่มกันครับทุกคน ตะวัน ไม่รู้จะกินอะไร ระหว่างทางที่เราจะไปกินข้าวนะครับ เราก็เดินมาเจอ แต่เราต้องห้ามใจไว้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเราต้องไปหาข้าวกินก่อนครับ แล้วค่อยสุ่ม ตอนนี้ตะวันเดินผ่านร้านชานมครับ แล้วตะวันหิวมาก ตะวันก็เลยอยากกินชานมก่อน แล้วตะวันกำลังรอคิวชานมอยู่ครับทุกคน เราได้ชานมแล้วครับทุกคน วันนี้เราถึงร้านอาหารแล้วครับทุกคน เรากำลังจะ สั่งข้าว เราอยากกินยำ อยากกินตำมาก อยากกินแซ่บๆ ตอนนี้ตะวันได้ข้าวครบแล้วนะครับทุกคน ดูดูดูหูน่ากินมาก นี่ มันคือของแซ่บตอน 10 โมงเช้าครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม ไม่ เราจะไปซื้อยกบล็อก เราไม่สุ่ม เดี๋ยวเราอาจจะไปดูว่าเราจะยกบล็อกตัวไหนดีกันนะกันดีนะครับ <laughs> ลิ้นพันแล้ว
มันเช้าแหละ
เพราะมันเช้าเกิน ตอนนี้เป็นเวลา 21:53 นะครับ เอ้ย เรากำลังขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ ทุกคนตรงนี้มีพื้นที่แค่นี้นะครับ แล้วอุ้ยไม่กล้าลง ทุกคนมันชันมาก เป็นคนลงไปเลยไหม
ลงไปเลย
ทุกคนครับตอนนี้ตะวันกลับมาแล้ว เราเจอดาราด้วยครับทุกคนดูนี่ ดาราคนนั้นชื่อวิโซแต่ตอนที่อันนี้ออกไปแล้วน่า จะโชว์ไปแล้ว ใช่ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อดีโมกันครับทุกคนตะวันว่าตะวันกำลังจะยกบล็อกดีโมครับ แต่คนเยอะมากเขาบอกว่าเราสามารถซื้อได้เลยเพราะว่าดีโมมันยังมีของอยู่ ทุกคนมัน คือคอลเลกชันนี้ครับทุกคน
The first series
เราอยากได้ตัวนี้มากเพราะมันเหมือนเรา มันเป็นยีราฟมันขี่เราอยู่ เราจะซื้อยีราฟกันนะครับ เฮ้ย เราจะยกบล็อก เราต้องหาบล็อกที่มันมี secret ครับทุกคน ซึ่งบล็อกไหน
ยากจัง <laughs> ยากจัง
บล็อกไหนเน่นี่เราว่าเอาบล็อกนี้ มันดู ยาก
นี่ละถูกต้อง
นี่นะครับทุกคน เราจะยกบล็อกดีโมกัน ไปไปไป เป็นครั้งแรกที่ใช้ถุง เพราะว่าปกติไม่ซื้อเยอะขนาดนี้ เราต้องได้ secret หรอปะเอากล่องนี้ดีไหมหรือเปลี่ยนกล่อง
ตรงเนี้ยแหละเรา
มันถูกชะตากับอันนี้แล้ว
มันหยิบมาแล้ว
แต่เราคิดว่าเราน่าจะเสียตังค์เพิ่มอีก ไม่แต่เดี๋ยวเราจะไปตรง ตู้กดครับผมทุกคนเพราะว่าเรามีสิ่งที่เราอยากได้อยู่ตรงตู้กดทุกคนเราได้มาแล้วกันครับ ทุกคนแบบยกบล็อกเดี๋ยวเราจะไปแกะกันที่ตึกกันครับ แต่ก่อนที่เราจะกลับตึกไปแกะนะครับ เราจะไปสุ่มตรงตู้สุ่มที่แฟชั่นโซนกันนะครับทุกคน แต่เราแอบ spoil ว่ามันเป็นน้องหมาที่แบบว่า มีหลายสีน่ารักมากครับทุกคน เราก็เลยแบบว่าอยากได้มันมาก เพราะว่าเราเห็นเพื่อนเรามี เราก็เลยอยากสุ่มอีก เราอยากสุ่มอยากสุ่มอยากสุ่ม ตอนนี้เรากำลังจะมาสุ่มน้องหมาที่ตู้นี้แล้วกันนะครับทุกคน น้องหมาเหลือ5ซอง น้องหมาคือซองนี้ เราอยากสุ่มเราอยากสุ่ม เราซื้อสัก2ซองกันดีกว่าครับทุกคน น้องหมา2ซองนี้
ได้ยิน
เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะที่ตึกนะครับ
อันนี้แกะเลย
เราต้องเอาไปแกะที่ตึก และก่อนที่เราจะกลับนะครับทุกคน เราอยากกินไอติมทอดมาก เราก็เลยจะแวะร้านไอติมทอดกันครับทุกคน
โซนร้อน
ร้อนมาก โอ้ my god ก็เราได้ไอติมแล้ว คนดูน่ากินมาก มันจะเย็นไหม มันน่าจะเย็นนะ ทุกคนเราจะมากินไอติม เราเลือกมาเป็นข้างนอกเป็นซอสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นไอติมไมโลครับ คนดู อร่อยมาก โอ้ my god ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วครับทุกคน เรากำลังจะไปตึกจริงๆแล้ว เดี๋ยวไปเปิดกันเลย แล้วก็ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าตะวันจะเปิดกับใคร เย้ เราจะมาแกะหมากันนะครับทุกคน เย้ อันนี้มี4ซองนะครับทุกคน นี่อันนี้ตัวแรก เฮ้ย อันนี้คือตัวแรกนะครับ แล้วตัวที่2เฮ้ย จริงด้วย อันนี้นะครับ อันนี้คือเซตเดียวกันกับเพื่อนที่สุ่มได้ นี่เป๊ะเลย
อุ้ยแต่ตัวนี้ไม่
ไม่เหมือน
เฮ้ยอันนี้คือ
เหมือน
SR อันนี้คือตัวหายากที่ตะวันได้อุ้ยตัวนี้เมื่อวานตอนบอกว่ามันน่ารัก
แสดงว่าตะวันก็จะได้สีน้ำตาล
นี่ไง นี่แล้วสีน้ำตาล
ได้ตัว SR
ถุงแรกได้4ตัวนี้ครับ ว้า
หน่อยนะ
ยตัว SR น่ารักมาก
ไม่เป็นไรเราน้อยกว่า ขายในรูปหรอ
นี่ถุงต่อไปถุงต่อไป <laughs> ในนี้ถุงต่อไปมี4อันนะครับ ถุงแรกถุงแรกถุงแรกเฮ้ย อีกอันนึง อีกอันนึง อันนี้น่ารักมาก
อุ้ย คนละเซตใช่
ใช่คนละเซตคนละเซต อันนี้น่าจะเป็นเซตพาสเทลอ่ะ
อันที่สอง
ใช่
อุ้ย
นี่
แกมีไม่ซ้ำอ่ะ
อ่า
เหลือเซตสุดท้าย
ใช่เหลือเซตสุดท้ายเหลือแพนด้าเหลือแพนด้า น่ารัก ทุกคนน่ารักอ่ะ
ยากจังเลย
เฮ้ยอันนี้คือตัว SR แล้ว นี่คือสีอะไรอะสีเขียวอ่ะโอ้ยทุกคนดูดิ อันนี้คือผลประกอบการ เดี๋ยวตะวันจะไปแกะดีมูข้างล่างกับเพื่อนๆ ทุกคนดู
เพื่อนมายัง
เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาแล้วตอนจะแกะดีมูนะคะ บ๊ายบาย ไม่ยังไม่บาย เราจะมาแกะกันครับ กรีดมันไปตรงไหนดี ทุกคนสีตากำลังจะมาแกะกับเรานะครับนี่เราทุกคน เย้ ตัวทั้งหมดที่เราจะได้วันนี้นะครับ ไม่ได้เราอาจจะหายไปหนึ่งตัวเพราะเราได้ secret นะครับทุกคนสีตามาแล้วนะครับทุกคนเย้
เย้ รู้ได้ไงว่าจะพูดอ่ะ
ก็พูดตลอดว่าเย้
เย้
ว่าเราจะมาเปิดกันแล้วนะครับทุกคนสีตาเอากล่องไหนเลือกหนึ่งกล่อง
อันนี้
อ่ะเล็ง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 
เราไม่แกะพร้อมกันเหรอ
ได้แต่เล็งก่อนอยากได้ตัวไหนอะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้แล้วกัน
อยากได้อันนี้ค่ะทุกคนอยากได้อันนี้
ส่วนตัวอยากได้ยีราฟเขายีราฟยีราฟมา
เขาเหมือนพี่ตะวันนะ
แกะ เฮ้ยนี่แน่นๆนั่นน่ะหรือจะเป็น secret
อันนี้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม มันก็ไม่เห็นอยู่ดีนี่หรอ
มันมีการไหม
มีการหนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้ทำไมหนูเปิดให้ตัวเองดูอ่ะ ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้ตัวเปลี่ยนสีนะน่ารักมาก
อ่ะแต่นี้น่ารัก คน
เฮ้ยนี่เป็นขอนไม้
Oh my god โอ้ยมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยอันนี้มีตัวเล็กไม่เห็น
อุ้ยอุ้ยหนูไม่ได้กระต่ายอ่ะแต่มันมีตัวเล็กอันเนี้ยแก่แล้วไม่รอแล้วค่ะน่ากลัว
เอามา
ทุกคนมันน่ากลัวเนี่ยไม่น่ารักเลย
ทุกคนมันเป็นเพนกวินนะครับแล้วก็มันก็จะมีลูกสมุนมัน
โอเค เอ็งจี้มานะคะ
มา
อันนี้มันก็ได้อยู่นะคะเนี่ยอันนี้น่ากลัวจริงๆไม่น่ารักเนาะ
มันน่ารักหัวมันน่ารักอะตรงเนี้ย
แต่ตามันน่ากลัวโอเค
ตรงเนี้ย
ทุกคนดูนี่ ให้เองจี้แกะด้วยมา คนละกล่องคนละกล่อง
อันนี้ก็ได้
เอาแล้วให้แย่งกันทำไง เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
สองสาม อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไอตัวที่อยากได้
ว้าวว้าวไม่ได้เลย
โอ้ยน่ารักนะตัวนี้น่ารักนะทุกคน
ฤาษีวะ
ฤาษีอะทุกคนมันเหมือนฤาษีแล้วมันก็ได้ฤาษีเลยอะ
ทุกคนตัวนี้น่ารักมากมันเหมือนตะวันจบ
ไม่ดีเลยอะ
เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป
วอล์กนี้ลงทุนอยู่นะคะเนี่ย
ก็ฉ่ำๆ5,000 สามกล่องสามกล่องสามกล่องเอาไปเอาไปแจกจ่ายแจกจ่ายแกะ
แต่ฉันอยากได้ sleeping koala
นี่
อ้าว
จระเข้
จระเข้ก็น่ารักอยู่ได้อยู่ได้อยู่
มีแปรงฟันเราอยากได้ตัวนี้ครับทุกคน
อันนี้หนัก
จากที่เหลือ
อาจจะเป็นกระต่าย
อีกแล้ว
โอ๊ย
ขอบอกว่าแพนด้ามาทุกคนมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่า
จริงด้วย
จริงด้วย
ทุกคน
เอ้ยมันน่ารักอ่ะ
แพนด้าน่ารักมาก
หัวนี้น่ารักสุดอันนี้
เรากรีดดังไปปะ
โอ้ my god อันนี้น่ารักมา
ของเล่นมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
ก ลูกกระต่ายตัวจิ๋ว โอ้โหตัวแค่นี้โทษนะ
ออกมาออกมา มันแปะปะถ้าไม่แปะก็ไม่ต้องแกะเฮ้ยอ้าวแองจี้ได้ตัวนี้เหรอ
ใช่
น่ารักมากทุกคนโชว์ไปยัง
โชว์ไปแล้ว
โอเคจบอ่ะมีสองกล่อง
มันติดตรงไหนนะอันเนี้ย
แองจี้แกะไปนะเดี๋ยวแกะ
โอ้
ไม่รู้
เกรซี่
Hi Grace
แกะด้วย
ตัวที่เรายังไม่ได้คืออันนี้กับไอ้แพนด้าได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
จระเข้จระเข้
เอากับจระเข้หรืออาจจะเป็น secret เหรอ
ฉันให้แกะ ขอกล่องนึงดิขอแกะกล่องนึง
อ่ะ
ได้อ่ะเกดแกะ
แจกให้ปะถ้าแกะได้
ไม่แจก
ไม่มีทาง
รู้ละว่าได้ตัวอะไร
ทุกคนเราจะมาแกะแล้วนะคะ
เกดได้เอีย
มันเหลือตัวไหนที่ยังไม่ได้บ้างก็ได้
เหลือตัวนี้ตัวเดียวละ
ตัวเคส
ก็ถ้าของฉันจะได้อันนั้นน่ะเหรอ
แกะ อาจจะ secret ก็ได้ปะ
เอออาจจะ secret ก็ได้
ไม่โอ้จริงด้วยเรามันดวงดีอยู่ละ
นี่ทุกคนอันนี้ของตะวันนะครับ
ไอจี้มือบังเกต
นี
บังด้วยเหรอ่
เฮ้ยเธอ
นี่ทำไมตามันแป๋วกว่าตัวอื่นปะ
ทุกคนเริ่มแล้ว
ขอดูขอดูขอดู นะไม่ได้ secret
อย่าเฮ้ย
เออได้ secret
Spoiler my god
ข้าวมันน่ารักออกเป็ดว่ะ
ไหนตัวนี้น่ารักอยู่
มันเหมือนแบบอยู่ใน garden อ๋อ
ถือเกต
No, it's cute.
อุ้ย
it's
It's
อันนี้
crocodile เออน่ารัก
no ไม่ใช่ alligator หรอ
วันนี้ prop มี prop สองอันนะคะอันนี้วุ่นวายมาก
มันก็เหมือนกันแหละไป
มีแปรงฟันด้วยเหรอ
มีไม้แปรงสีฟันแล้วก็อันนี้
Beauty blogger
อุ้ยอันนี้มันเหมือนของเล่นเลยอ่ะเธออันนี้มันเหมือนของเล่นที่มันแบบกดๆอ่ะ
เฮ้ยนี่น่ารักนะเนี่ย
อ๋อเออจริง
คนนี้น่ารักมากมันโฟกัสยังอ่ะ
ดูหน่อยสิ
เฮ้ยอยากได้ซื้อต่อได้ปะ
มันโฟกัสไปแล้ว
นี่แหละค่ะ
อยากได้ตัวนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะขโมยตัวนี้ตอนที่ทุกคนไม่
so ทุกคนอยากได้นี้เพราะมันน่ารักสุด
ไม่ได้ปะนี่
จบการแกะ
เฮ้ยเรามีตัวนี้เรามีตัวนี้เดี๋ยวเราแจกให้ทุกคนคนละตัวดีกว่า
ว้าย
ให้จริงเหรอเนี่ยอันนี้จริงจังปะเนี่ย
ไอตัวเล็กๆอ่ะใช่
จริงเหรอ
เฮ้ย เอาตัวไหนดีไม่สีม่วงวิสโซแต่ชมพูก็น่ารัก
เอาสีลุงลุงมาสีลุงลุงหายไปไหน
ทุกคนหนึ่งหรือสอง
นี่ไม่ให้ ทุกคนเลือก
ชมพูหรือม่วง
อยากได้สีน้ำตาลอ่ะเก
เธออันไหนน่ารักกว่ากันตะวันอันไหนน่ารักกว่ากันขอแบบจริงใจ
ไอ้ ฉันอยากได้สีน้ำตาลไหนเชี่ยไป
อ่ะฉันให้ก็ได้
อันนี้ชอบอันนี้
เคจบ
เพราะผมมันเหลือง
ยูอันไหนน่ารักกว่ากัน
ฉันเอาอันนี้ก็ได้
เหลืองตัดจากอันเนี้ย
อันไหนน่ารักกว่ากัน
นี่ปะ
เธอเลือกหนึ่งตัวอันไหนน่ารักกว่ากัน
สีชมพู
อันนี้น่ารักกว่า
โอเค
เออ
อ่ะรีวิวตัวของตัวเองอย่าง
แล้วติดบุญคุณแล้วนะคะติดบุญคุณด้วย
ตัวของจี้ก็คือชมพูทั้งตัวผมยังชมพูอ่ะ
หนึ่ง no แต่ของไอชมพูกว่า
แต่ของไอผมชมพูทุกอย่างชมพูไปหมดเลย
ของฉันติดแกรม
แล้วจะแข่งกันชมพูทำไม ตอนนี้เราก็แกะกล่องสุ่มเสร็จกันหมดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ วันนี้ก็ขอจบ vlog ของตะวัน ในหนึ่งวันนะครับวันนี้ตะวันแบบว่าไปเที่ยวไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็มาสุ่มกับ เพื่อนๆวิโซมาสุ่มของเล่นแบบสนุกมากเลยครับก็ขอ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย